สวัสดีครับผมอิสานสิพาเบิ่งโบ้คนอิสานครับผม มื้อนี้โบ้อิสานมาช่วยงานครับ ช่วยงานที่ฟาร์มฟักทองยักษ์ครับผม ครับ มีเพื่อนด้วยกันสามคนครับ สวัสดีครับคุณโก้ครับ
ครับผม
มื้อนี้เอาหลายกะลังมาท่านครับ เอาหลายกล่องครับนี่ครับเขาจะแพ็คใส่กล่องนี่ครับ
ใส่ข้างเหลือง
บ่ใส่กระข้างเดียงกัน นี่นะครับเดี๋ยวลงกล่องนี่ครับประมาณ ห้าร้อยกว่าโลไปแล้วครับเลยรวมแล้วกล่อง สูงเพียงหน้าอกครับ เช็ดทำความสะอาดดีๆแล้วก็เอาขึ้นกล่องครับ ขึ้นรถเทรลเลอร์ส่งออกครับเขาจะไปผ่าเอาอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้ได้ หนึ่งสองสามกล่องแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ยังอยู่ประมาณห้ากล่องครับพี่น้อง ครับ ครับสำหรับแรงงานไทยในอิสราเอลเขาครับผม เป็นเอ่องาน อีกจุดหนึ่งครับอยู่ภาคทางภาคเหนือนี่แหละครับ ครับ บางท่าน อนาคตอาจจะได้มาอาจจะได้มาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ครับ ครับ ต้องแบกครับเช็ดแล้วก็แบกครับผม เนี่ยครับ ตอนนี้เพื่อเพียครับ เพลี้ยครับ เพลี้ยระบาด ขึ้นเต็มฟักทองเลยครับต้องเช็ดทำความสะอาด งานที่ทำในวันนี้ครับผม ว่าจะได้เงินเพิ่นครับพี่น้องเอ้ย นี่จังแม่นงานหนักของแท้ครับ บางลูกนี่หนักกว่ากระสอบข้าวแล้วครับ นี่ครับพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับ เฮ้ยเป็นหัวหน้ากำลังแบกหน่วยสู้กล้องอยู่
นี่เอานี่เจ้า
เดี๋ยวเอาจักหน่อยก่อนเอาหน่อยหน่อยห้องก่อนก่อน นี่แต่เนาๆแต่ละ เนี่ยครับพี่น้องเช็ดเช็ดถูถูครับ เช็ดเช็ดถูถู ที่ว่าสบายสบายกินเงินกลมๆโมเมนต์นะครับมาอิสราเอล หนักบ้างเบาบ้างครับ จังหวะนี้หนักมากครับผม ฮะ
ตั้งเลทอยู่นะ
ฮะ
ก่อน
เอาน้อยก่อนบ่
เออ จักสามสี่หน่วยให้เก็บ
เอาจักด้วยเลยพี่
ไม่นึงหรอก
รุ่นนั้นเลยบ่ หน้าที่ครับผมทำตามหน้าที่ครับ หนักปานใดก็ต้องลงมือเฮ็ดครับผม เพราะบ่ซั้นก็บ่ได้เงินเพิ่น แต่บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อหรอกครับ บางมื้อก็ได้ไปเฮ็ดอย่างอื่น คือมื้อนี้จังหวะนี้ได้มา แบกฟักทองครับผม ก็ยอมรับว่าปวดหลังครับ ปวดหลังปวดกล้ามเนื้อแม่นบ่อ้ายครับ
แม่นครับ
อ่าหลังหลังการแบกแล้วครับ
เจ็บปวดเบิดยามมื้อแลง
ปวด ปวด เจ็บปวดหลังครับผม แต่คันเฮ็ดจั่งซี้ซุมื้อก็โอ้บ่มีไผอยู่ได้ดอกครับ ก็จะมีออกเฮ็ดอย่างอื่น
มันหนักมันเบาแน่
ครับ ขออนุญาตไอ้ นำเสนอครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลเราครับผม อัปเดตมื้อนี้ครับ มื้อนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม ทางอิสราเอลกะ กะ นายจ้างก็มีใบกระดาษมาใบหนึ่งครับ แจ้งว่าบ่ให้ออกไปไสบ่ให้ชุมนุมกันครับ ย้าน เรื่องโรคโควิดนี่แหละครับ บางหม้องอาจจะบ่ค่อยมีโอ อาจจะงานลดลงครับ ผลกระทบจากโรคไอ้ โคโรนาโควิดเฮานี่แหละครับโรคโควิด สิบเก้าเนี่ยครับ มีผลกระทบคือกันครับ ทางอิสราเอล ครับ เสร็จงานแล้วก็บ่ให้ไปไสบ่จำเป็นก็อย่าไปชุมนุมกันนี่ครับ ลด กลุ่มเสี่ยงลดความเสี่ยงครับผมเรื่องโคโรนาครับผม ครับ ช่วงนี้ก็ห้ามไอห้ามไข้ครับผม <laughs> เดี๋ยวหมู่สิมองขี้เหร่ครับผู้ใดไอผู้ใดไข้ช่วงนี้ครับ <laughs> ถึงสิสิเป็นจั่งใดก็ต้องสู้กันต่อไปครับ เงินคือเรื่องใหญ่ที่สุดครับ โลกเอาไว้ทั้งหลังครับผมพี่น้องสู้ต่อไป เขายังจ้างเราอยู่ครับ นายจ้างก็ เอ่อบ่ค่อยบ่ค่อย shake hand บ่ค่อยจับมือครับช่วงนี้ครับ ลดระยะห่างกันคือกันครับ เอาเบิ่งต่อไปครับ
เป็นไข่ก็บ่กล้าไข่เด้ย้านหมู่อายุนำ
ขออนุญาตมือ <laughs> ใครก็บ่กล้าใครย้านหมู่ไว้อยู่นำซะนะ <laughs> ผู้ใดใครได้เก็บเสียผ้าให้ไล่ไปอยู่นำ <laughs> ยังนี่ ว่าตัวเบียร์คือไรเหรอวะ ครับผม เต็มไปแล้วหนึ่งกล่องครับผม ก็ ยอมรับว่าเมื่อยครับ คันได้แบกฟักทองยามใดก็ ปวดหลังปวดเอวอยู่ สู้ต่อไปครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝาก เป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมนำนะครับ ผมก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงปานใด บ่มีเวลาครับ ยากนำงานนี่ครับ ส่วนมากจะถ่ายหน้างานนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ไปแล้วลาแล้วครับ ขอให้ผู้รับชมก็ขอให้ร่ำร่ำร่ำรวยๆทุกคนครับ อย่าทุกข์อย่ายากครับผม ไปแล้วลาแล้วครับผม บ๊ายบายครับ